ครับ <coughs> อย่างเห็นนี่เป็นเห็นใช่ไหมครับ แต่ว่าทำไมเห็นแล้วเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดครับ คือเห็นนี่เป็นเห็น
ดับแล้วจิตต่อไปเป็นเห็นหรือเปล่า
ดับแล้ว
จิตเห็นดับแล้วไม่ใช่รับรู้ต่อใช่ไหม
จิต ไม่ใช่ครับ ใช่ครับ
จนกระทั่งสามารถที่จะจำรูปร่างสันฐานใช่ไหม จำรูปร่างสันฐานและบัญญัติรู้ได้โดยอาการนั้นๆว่านี่อะไร ตามลำดับ
ก็คือ
เพราะฉะนั้นจิตเห็นจะไปเป็นจิตที่รู้ไม่ได้แค่เห็นจิตอื่นที่เกิดสืบต่อค่ะ
เลยขั้นเห็นแล้วนะครับ เลยขั้นเห็นไปแล้วนะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นจิตอื่นก็เกิดสืบต่อทำหน้าที่จนกว่าจะรู้เพราะฉะนั้นที่รู้ว่าเป็นอะไรเนี่ยไม่ใช่เห็น ต้องเลยเห็นไปแล้ว จิตขณะต่อไปก็รับสืบต่อ เพราะฉะนั้นนะคะ มี ที่อารมณ์จะปรากฏ จิตเป็นธาตุรู้ต้องมีสิ่งที่ถูกรู้แน่นอน ตอนหลับมีจิตไหมคะ
มีครับ
มีหรือไม่มี
มีครับ
มีหรือไม่มี
มีครับ
ถูกต้อง ไม่เปลี่ยนนะคะ ขณะหลับสนิท เป็นใคร
ก็ไม่รู้ครับ
อยู่ที่ไหน ชื่ออะไร
ไม่รู้ครับ
ไม่มีอะไรปรากฏให้รู้ใช่ไหม
ไม่มีครับ
แต่จิตเกิดขึ้นต้องรู้อารมณ์ใช่ไหม
ใช่ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นต่างกันเป็นสองประเภท นะคะจิตที่เกิดต้องรู้อารมณ์ทุกครั้งเพราะจิตเป็นสภาพรู้แต่อารมณ์จะปรากฏหรือไม่ อีกอย่างหนึ่งถ้าไม่กระทบไม่อาศัยตาหูจมูกลิ้นกายใจ อารมณ์ไม่ปรากฏเลย เพราะฉะนั้นจิตสามารถรู้อารมณ์ โดยไม่ต้องอาศัยทางหนึ่งทางใดเช่นไม่อาศัยตาหูจมูกลิ้นกายใจจิตก็เกิดขึ้นรู้อารมณ์ได้เพราะจิตเกิดเมื่อใดต้องรู้ ด้วยเหตุนี้นะคะจึงแยกจิตเป็นสองประเภทใหญ่ เป็นจิตที่อาศัยทวาร เกิดขึ้นรู้เฉพาะแต่ละทวาร6ทวารทวารเนี่ยคือภาษาบาลีนะคะก็หมายความถึงทางหรือประตูที่เราใช้เนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้น ขณะนี้เห็นอาศัย ได้ยินอาศัยหู ได้กลิ่นอาศัยจมูกลิ้มรสอาศัยลิ้นกระทบสัมผัสอาศัยกายประสาทะที่ซึมซาบอยู่ตรงที่ที่รูปนั้นสามารถกระทบได้ ไม่มีสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะใจก็ยังคิดนึกตามการสะสม เพราะฉะนั้นจะมีจิตสองประเภทค่ะประเภทหนึ่งไม่อาศัยทวารหนึ่งทวารใดเลย เพราะฉะนั้นอารมณ์ไม่ปรากฏ เป็นวิถีมุตติ วิมุตติไม่อาศัยทวารเพราะฉะนั้นวิถีจิตไม่ได้เกิดวิถีจิตคือจิตที่ต้องอาศัยทวาร เกิดขึ้นรู้สิ่งหนึ่งสิ่งใดเพราะฉะนั้นขณะเกิดขณะแรกนะคะหนึ่งขณะจิต ไม่ได้อาศัยทวารเลย ไม่เห็นไม่ได้ยินไม่ได้กลิ่นไม่ลิ้มรสเพราะจิตต้องทำหน้าที่ของจิตแต่ละจิต จิตนี้ไม่ได้ทำกิจเห็นเพราะทำหน้าที่เกิดสืบต่อจากจุติจิตของชาติก่อนจึง ที่จิตเพราะทำปฏิสนธิกิจ จิตมีหน้าที่นะคะเกิดมาแล้วต้องทำหน้าที่ ไม่ทำไม่ได้เลยแล้วแต่จะทำหน้าที่อะไรเราใช้คำว่ากิจจะเพราะฉะนั้นจิตกิจของจิตเนี่ยค่ะมีทั้งหมด14กิจ แล้วแต่ว่าจิตไหนทำกิจอะไร ไม่สับสน เพราะฉะนั้นจิตที่อาศัยทวารนะคะก็ทำกิจ หน้าที่ ต่อ โดยมีทวารนั้น อย่างสิ่งที่ยังไม่ดับไปกระทบตา จิตเห็นสิ่งนั้นดับแต่สิ่งที่กระทบตาก็ยังไม่ดับและก็ตาก็ยังไม่ดับยังกระทบกันอยู่ ก็เป็นปัจจัยให้จิตที่เกิดสืบต่อเนี่ยเกิดขึ้นนะคะแต่ไม่ได้ทำทัศนกิจ ไม่ได้ทำกิจเห็นแต่ทำกิจรู้ ว่าสิ่งนั้นน่ะเป็นสิ่งที่เห็น แล้ว เหมือนเลย เหมือนอย่างฝันเนี่ยไม่เห็นสักนิดนึง ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นไม่ จิตที่ไม่เห็นแต่มีอารมณ์เดียวกันโดยอาศัยทางเดียวกันมี แต่ถ้าเป็นจิตปฏิสนธิไม่ต้องอาศัยทวารหนึ่งทวารใดเลยเพราะฉะนั้นตอนหลับสนิทจึงไม่มีอารมณ์ปรากฏ เพราะ จิตรู้อารมณ์ใกล้จุติของชาติก่อนอารมณ์เดียวกัน เราคงไม่รู้นะคะว่าหลังจากเห็นแล้วแล้วก็มีจิตที่เกิดสืบต่อรู้รูปที่ยังไม่ดับ จิตนั้นเป็นภวังค์เกิดขั้นดำรงภพชาติแล้วจิตนั้นทางมโนทวารรับรู้ต่อทันทีจึงรู้ว่านี่อะไร ทางมโนทวาร เพราะฉะนั้นก็แยกทวารเป็น6ทวาร ตาหนึ่งหูหนึ่งจมูกหนึ่งลิ้นหนึ่งกายหนึ่ง ใจหนึ่งแต่จิตไม่อาศัยตาหูจมูกลิ้นกายคือขณะเกิด กรรมให้ผลนะคะทำให้ต้องเกิด ผลเกิดละ ถึงแม้ว่า แสนโกรธกลับมาแล้วยังมีกำลังที่จะทำให้เกิดได้ เกิดมาแล้วนะคะกรรมที่ได้ทำไว้ก็ยังทำให้เกิดได้อย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประชวร ทรงแสดงไว้เลยว่าอดีตกรรมครั้งหนึ่งนานมาแล้วทำอะไรไว้ เพราะฉะนั้นจึงปวดศีรษะหรืออะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่จะเจ็บตรงไหนนะคะก็แล้วแต่เป็นผลของกรรมแต่ให้ทราบว่าจิตเนี่ยต่างกันเป็น ใหญ่ จิตที่อาศัยทวาร กับไม่อาศัยทวาร ถ้าไม่อาศัยทวารอารมณ์ไม่ปรากฏ เพราะว่าทวารมีหกถึงแม้ไม่อาศัยตาหูจมูกลิ้นกายยังอาศัยใจคิด ถ้าไม่มีใจที่สะสมอะไรมาก็ไม่มีการที่จะคิดได้ใช่ไหมคะแต่แม้การสะสมที่สะสมไว้สะสมไว้เนี่ยอยู่ดีๆก็คิด เพราะการสะสม ตามการสะสมแต่ไม่ได้อาศัยตาขณะคิดไม่ได้อาศัยหูไม่ได้อาศัยจมูกแต่อาศัยการสะสมที่สะสมมาแล้วเนี่ยเป็นปัจจัยทำให้จิตรู้อารมณ์ทางใจโดยไม่ต้องอาศัยตาหูจมูกลิ้นกาย เป็นมโนทวารวิถีจิตวิถีจิตจะเกิดมากกว่าหนึ่งขณะ สืบต่อกัน เพราะฉะนั้นปฏิสนธิจิตหนึ่งขณะไม่ใช่วิถีจิตไม่ได้อาศัยทวาร หนึ่งขณะนะคะจะทำกิจเกิดหลายๆขณะเนี่ย เดียว ใช่ไหมคะเกิดแล้วเป็นคนนั้นแหละ กรรมให้ผลมากกว่านั้นคือไม่ใช่ทำให้จิตหนึ่งขณะเกิด แต่ระหว่างนี้ค่ะกรรมกำลังทำให้ผลให้ดำรงภพชาติจนกว่าจะสิ้นกรรมที่ทำให้เกิด สิ้นสุดความเป็นบุคคลนี้กรรมอื่นก็ทำให้เป็นบุคคลอื่นต่อไป เพราะฉะนั้นขณะนี้นะคะไม่ใช่ปฏิสนธิจิต เพราะเหตุว่ากรรมทำให้ปฏิสนธิจิตเกิด ไปแต่กรรมก็ทำให้จิตประเภทเดียวกันเลยเป็นผลของกรรมเดียวกัน เกิดสืบต่อทันที นับประมาณไม่ได้ดำรงภพชาติโดยไม่เห็นไม่ได้ยินเหมือนตอนที่เราหลับสนิทเป็นภวังคจิต ดำรงภพชาติเพื่อจะเห็นเป็นผลของกรรมเพื่อจะได้ยินเป็นผลของกรรมเห็นแล้วได้ยินแล้วกิเลสที่สะสมมาก็ต่อทันที เพราะฉะนั้นเห็นแล้วชอบบ้างไม่ชอบบ้าง ฉลาดบ้าง บ้างก็แล้วแต่การสะสมว่า อะไรจะเกิดขึ้นต่อเป็นเรื่องที่ละเอียดมากค่ะที่ปกปิดเพราะเหตุว่าเกิดดับโดยไม่มีใครรู้ แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงละเอียดยิ่งทุกคำ ให้รู้ความจริงว่าเดี๋ยวนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นในครั้งโน้นไม่ได้มีตำราใช่ไหมคะฟังแล้วก็สภาพธรรมะก็ปรากฏ เวลาที่มีคนไปเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตรัส เห็นเนี่ยเที่ยงไหม จาก เที่ยงไหมก็กำลังเห็นแท้ๆจะตอบว่ายังไง ก็ต้องตอบตามความเป็นจริง ก็จดจำกันมาจนเป็นตำราแต่ถ้าคนไม่รู้นะคะก็ไปจำตัวหนังสือไป สนใจเล่มนั้นเล่มนี้หารู้ไหมว่าเดี๋ยวนี้แหละที่กำลังพูดถึงจิต ที่เป็นวิถีจิตและไม่ใช่วิถีจิต พอเห็นแล้วดับไป จะ เห็นต่อไม่ได้ รูปดับไปแล้ว จะรู้รูปต่อไม่ได้เพราะฉะนั้นระหว่างต่อจากนั้นก็คือภวังค์ดำรงภพชาติเหมือนหลับ แต่เร็วมากค่ะต่อกันมากเพราะฉะนั้นระหว่างเนี้ยเห็นก็ได้ยินเนี่ยมีจิตซึ่งเกิดดับสืบต่อโดยไม่มีใครรู้ เพราะเร็วมากเหมือนไม่มีอะไรขั้นเลย แต่คิดขั้น ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ภวังค์แต่ภวังค์ด้วย จิตที่ดำรงภพชาติโดยไม่อาศัยตาหูจมูกลิ้นกาย ละเอียดมากค่ะ แต่ ค่อยๆฟัง ค่อยๆไตร่ตรองเพื่อ รู้ว่าไม่ใช่เรา แต่เป็นธรรมะ ทั้งหมด
เพราะฉะนั้นพอเห็น